สาวมือที่ 3 ทำเอาโซเชียลอุทานร้องอื้อหือเมื่อแห่แชร์ภาพสาวมือที่ 3 จินจรินทร์ เคยร่วมเฟรม “เป๊ก สัณณ์ชัย-ธัญญ่า” ที่แท้คนใกล้ตัว กลายเป็นประเด็นใหญ่ของวงการบันเทิงเมื่อหนิง ปณิตามาเปิดใจครั้งแรกผ่านรายการคุยแซบโชว์ตอนหนิง ปณิตาเปิดใจเลิกไม่เลิก จุกอกผลกระทบลูกสาว พร้อมลั่นฟ้องมือที่ 3 และช่วงหนึ่งในรายการธัญญาธัญญาเรศก็ได้ขอพูดแทนหนิง ปณิตาว่าการที่หนิงออกมาพูดในวันนี้เรารับรู้ได้ถึงความเข้มแข็งที่หนิงรู้สึกว่าฉันต้องพูดนะจะต้องเคลียร์ความชัดเจน ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอย่างเราเองเราก็ผ่านมาก่อน เราไม่ได้ทำเราต้องออกมาพูด อันนี้ไม่ได้ทำก็ต้องออกมาพูด ซึ่งถือว่าเป็นความเข้มแข็งของแม่ที่ทำเพื่อนิรินทร์จริงๆ ตอนนี้ยังไม่หย่ากันสถานะยังเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เพราะฉะนั้นการที่บุคคลที่สามเข้ามาหรือว่าไปเกี่ยวพันเกี่ยวโยงอะไรที่มันมีสาเหตุทำให้ครอบครัวเขาแตกแยกสั่นคลอนก็ถือว่ามีความผิดตามกฎหมาย และล่าสุดทำเอาโซเชียลอุทานร้องอื้อหือเมื่อแห่แชร์ภาพสาวมือที่ 3 จินจรินทร์เคยร่วมเฟรม “เป๊ก สัณณ์ชัย-ธัญญ่า” ที่แท้คนใกล้ตัว โดยชาวเน็ตรายหนึ่งได้เปิดวาร์ปสาวปริศนาพร้อมระบุข้อความว่า พี่เป๊กพี่ย่าร่วมงานทั้งสองฝ่ายจะทำอะไรอยากให้คิดดีๆ ซึ่งปรากฏว่าเป็นสาวคนดังกล่าวเคยร่วมเฟรมกับ “เป๊ก สัณณ์ชัย-ธัญญ่า” ด้วย ซึ่งก็ทำเอาหลายคนตกใจ และแสดงความคิดเห็นมากมายว่าที่แท้เป็นคนใกล้ตัวเพราะรุ่นใหญ่อย่าง “เป๊ก สัณณ์ชัย-ธัญญ่า” ก็รู้จักทั้งสองฝ่าย